ฉันเดานะว่าต้องเป็นผู้ชายแน่เลย ดูจากสีหน้าของเธอแล้ว เธอคงต้องมีแฟนแล้วล่ะใช่ไหม มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดสักหน่อย
คุณถังก็น่าทึ่งมากพอแล้ว ไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงที่สวยเทียบเท่ากับคุณถังได้เลย ใครสวยกว่ากันไม่รู้ แต่ว่าเธอมีแฟนแล้วเธอมีความสัมพันธ์ที่สนิทแน่นกับคุณนายถังแน่นอนว่าไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนลืมมันไปซะเถอะนะ นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลกงนะ ตระกูลใหญ่ทั้งสิบสองและต้นกำเนิดของเธอนั้นก็พิเศษมากเช่นกัน
ฉันอยากรู้จริงๆว่าผู้ชายที่เธอชอบนั้นเป็นแบบไหนกันซีถัง ฉันจะทำงานก่อนนะ แล้วฉันจะกลับมาคุยกับเธอทีหลัง
โจ้เหลียงแกได้ยินหรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้สืบทอดของตระกูลใหญ่ทั้งสิบสองตระกูลกง รู้เหมือนนางฟ้าเลยนะนายว่าไหม พี่เสือดาว ตระกูลใหญ่ทั้งสิบสองนั้นฉันเพิ่งได้เห็นข้อมูลมาเมื่อเร็วๆนี้ทางอินเทอร์เน็ตพวกเขาทั้งหมดเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆและพวกเขานั้นก็อยู่ไกลจากเรามากเกินไป เรามาที่นี่เพื่อพบปะผู้คนที่มีพลังและหาเพื่อนที่ดีมาก ไม่ใช่แบบนายหรอกนะ หาเพื่อนระดับล่างอย่างซวนย่วนหมิงได้ทั้งชีวิตของนายจะทำอะไรได้กันเนาะ พี่เสือดาวไม่เป็นไร ชวนย่วนหมิงเป็นเพื่อนของฉัน คุณจะพูดถึงเขาแบบนั้นได้ไหม เด็กคนนี้แกกล้าขัดคำสั่งของฉันหรือไง เจ้าเหลียงอย่าลืมว่าตอนนี้นายยุ่งอยู่กับใคร รีบตามฉันมา เราเจอตระกูลใหญ่ทั้งสิบสองนั้น มันคงจะมีเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิต เราต้องฉวยโอกาสนี้ไว้ สวัสดีคุณกง ฉันเป็นเพื่อนของคุณนายถัง ฉันชื่อเสี่ยวเปา นี่คือนามบัตรของฉัน คุณหนูกงมีนามบัตรหรือเปล่า ฉันขอเก็บไว้สักใบหนึ่งได้ไหม
ไม่ ฉันชื่อกงซีถัง แค่จำชื่อฉันไว้ก็พอ สร้างมันเถอะ ใช้เวลานานมากแล้ว ชวนย่นหมิงอยู่ที่ไหนกันนะ
เดี๋ยวนะ เพื่อนของนายที่พูดถึงเมื่อกี้ใครเชิญเข้ามาเหรอ รู้เหมือนว่าจะเป็น กงซีถัง คนหนูกง ฉันพบคนบ้าที่หน้าประตูเด็กผู้ชายคนนั้นบอกว่าคุณเชิญเข้ามาฉันว่าเขาต้องแอบอ้างชื่อของคุณเพื่อเข้ามาแน่เลยใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เขาพูดเรื่องนี้แล้วช่างน่าตลกจริงๆ
ผู้ชายที่นายพูดถึงอยู่ที่ไหน ชวนย่นหมิง มันเป็นความประมาทของฉันเอง คนอื่นไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้หากไม่มีคำเชิญ
ฉันอยู่ที่นี่ คุณหนูกงคือเด็กคนนี้แหละที่แกล้งทำเป็นรู้จักคุณ เขาเอาทองคำมาโผล่หน้าตัวเองจริงๆให้ฉันจัดการเขาออกไปไหม ชวนย่นหมิง แกอดทนได้ไม่ยอมแพ้ มาปะปนกับคนระดับสูงอย่างพวกเราแกนี่มันน่ารั่นจริงๆ
นายไปไหนมาฉันรอนายตั้งนาน
อะไรกัน
ชีถัง คนที่เธอต้องการแนะนำให้ฉันรู้จักนะเป็นมนุษย์แบบไหนกัน คุณสวนเป็นคนนั่นเอง คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ ชีถัง ที่ฉันบอกเธอคนที่รักษาดินเอ๋อน่ะก็คือคุณสวน คุณสวนได้โปรดไปนั่งกับพวกเราเถอะนะ
เด็กคนนี้จะรู้จักทั้งคู่ได้อย่างไรรู้จักทั้งคุณนายถังและคุณหนูกง และหนุนและรู้เหมือนว่าคุณหนูกงและคุณนายถังจะปฏิบัติต่อเขาอย่างดีเลยทีเดียว โจ้เหลียงทำไมแกไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ล่ะว่าส่วนย่นหมิงน่ะรู้จักคนที่ยอดเยี่ยมมากมายขนาดนี้ เสือดาว ไม่ใช่ว่าฉันว่าคุณหรอกนะ แม้จะรู้จักเทพบนท้องฟ้าเช่นนี้ ก็ไม่สามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เฮ้ย โจ้เหลียงแกจะไปไหนเนาะหยุดนะ แนะนำชวนย่นหมิงให้ฉันรู้จักก่อน
ชวนย่วนหมิงเดี๋ยวนี้นั่นเป็นแกงการภายในของสัตว์อสูรห้าตัวแต่เริ่มแล้วตระกูลกงของพวกเรานั้น ก็รวบรวมไว้เป็นจำนวนมากเลยล่ะ แต่เพราะสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย จึงลงเหลือไว้เพียงแค่ห้าตัวเท่านั้นจึงลงเหลือไว้เพียงแค่ห้าชิ้นเท่านั้น คุณสวน พี่หวานยู่เรียกเขาแบบนั้นน่ะอาจจะรู้ห่างเหินกันไปนะ เรียกชื่อเขาใดก็ได้ โอเค พวกคุณสองคน ความสัมพันธ์สร้างลึกซึ้ง ฉันจะเชื่อฟังคุณ ชวนย่วนหมิง ลูกสาวของฉันทางลิ้นเหรอ หลังจากเกิดเรื่องนั้นขึ้นเธอก็หวาดกลัวมากเลย ในตอนต้นนั้นเธอฟื้นตัวขึ้นมาก็ถือว่าปกติดีมากเลยแต่เมื่อเร็วๆนี้ฉันรู้สึกว่าร่างกายของเธอนั้นไม่ค่อยดีเท่าเมื่อก่อน และเธอมักจะนอนไม่หลับ คุณโปรดสละเวลาอันมีค่าของคุณไปดูลินเหนือให้ฉันได้ไหม
บอกตามตรงเลยนะถ้าเป็นโรคทั่วไป ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำ ไม่ต้องมาหาฉันและฉันก็ไม่ใช่หมอด้วย
ฉันให้หมอที่มีชื่อเสียงหลายคน มารักษาลินเอ๋อแล้วแต่ก็ไม่มีผลอะไรเลย ฉันคิดถึงเพียงแค่คุณเท่านั้น
ทั้งหวานยู่ พ่อของถังลินเหรอ
เจ้าปินคุณกำลังจะทำอะไร
ฉันจะทำอะไรเธอต้องรู้ด้วยเหรอ นี่ใครกันกล้าพูดแบบนี้กับคุณนายถัง ถ้าคุณไม่รู้จักเขาเขาน่าจะเป็นผู้มีอำนาจมากในชิงโจ เข้ามาที่นี่ด้วยความป่าเถื่อนได้เอาแต่ใจไปหน่อย นี่คือ งานเลี้ยงวันนี้สิ้นสุดลงแล้วทุกคนไสหัวออกไปให้หมด แกเป็นใครคิดจะพูดแบบนี้มันจะจบหรือไงฉันไม่ไหวแล้วนะ คุณคุณต้องการจะทำอะไรปล่อยฉันลงนะ ออกไปจากที่นี่ฉันไม่ต้องการพูดเป็นครั้งที่สอง ออกไปเถอะที่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเข้าร่วมได้ในวันนี้ รู้เหมือนว่าคุณนายถังจะไปยั่วยุผู้มีอำนาจเขาให้แล้ว ถังหวันยู่ฉันไม่ต้องการทำมันเป็นเรื่องใหญ่หรอกนะฉันแค่ต้องการ พบลูกสาวแท้ๆของฉัน และอยู่ด้วยกันสักพัก
พ่อเหรอ คุณมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะพูดคำนี้กับลีเนอร์ได้เหรอ ลีเนอร์เป็นลูกสาวของคุณ และคุณไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อของเธอด้วยซ้ำฉันจะไม่ยอมให้ลินเอ๋อมาพบกับคุณ ที่นี่ไม่ยินดีต้อนรับคุณได้โปรดออกไป
ฉันรู้ว่าคุณต้องพูดอย่างนั้น วันนี้ฉันเจ้าปินได้เตรียมมาพร้อมแล้ว นี่คุณออกไปได้แล้ว แกหูหนวกไม่ได้ยินฉันเลยหรือไงถ้าอย่างนั้น ฉันจะโยนแกออกไป
เจ้าปิน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคนอื่น
ไม่พอใจงั้นเหรอเด็กคนนี้เป็นผู้ชายคนใหม่ของเธอหรือไง
ถ้าคุณยังทำอะไรอีกแล้วก็ฉันจะแจ้งตำรวจ
ถังหวันยู่นะถังหวันยู่ตอนนี้คุณเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในซิงโจวคิดว่าเรียกมาแล้วจะทำอะไรได้ เมื่อคุณเริ่มธุรกิจตำรวจจะแก้ปัญหาได้ไหม บอกเลยนะเรื่องพวกนั้นล้าสมัยแล้วในตอนนี้ นี่แหละคือยุคแห่งนักรบใช้หมัดตัดสินคำพูด ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาฉันประสบความสำเร็จในการเป็นนักศิลปะการต่อสู้จากคนธรรมดา และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ฉันจึงมั่นใจกับมาหาเธอในวันนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะสอนบทเรียน ให้แก่เด็กคนนี้ต่อหน้าเธอ
คุณหยุดนะ อย่างไรก็ตามชวนย่นหมิง พี่บานยู่ไม่ต้องห่วงเชื่อฉันเถอะชวนย่นหมิงจะไม่เป็นไร
จะไม่เป็นไรตลกมากเลยนะ ฉันสามารถทุบก้อนหินด้วยหมัดของฉันได้ ฉันจะทุบเด็กคนนี้ในทันที โถ่เอ้ย ฉันไม่อยากมีปัญหา แต่ตัวประกอบพวกนี้มาหาเรื่องฉันทุกที พี่ใหญ่ไม่เป็นไรนะ คุณคุณเป็นใครกัน คุณก็เป็นนักรบเหรอ พี่ใหญ่ ใช่ เด็กคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันก็กระเด็นออกมา เขาไม่รู้รายละเอียดเรื่องของทางดีเดอร์มากนัก เขาไม่มีปัญหาอะไร ทั้งหวานโย่เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอกนะ ทั้งลิ้นเหรอ เป็นลูกสาวแท้ๆของฉัน ฉันจะพาเธอไปไม่ช้าก็แล้ว
พี่หวานยู่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พวกคุณก็คุยกันอยู่ ฉันจะไปก่อนนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ